ไปสิบหกวินาทีครับผมสิบห้าวินาทีแล้วนะผมวันนี้แบบอันนี้คือ
ขออนุญาต
รายการสดๆเลยนะผมสดๆเลยนะ คือวิดีโอครับผมไปเจ็ดหก
รายการสดด้วย
ห้าสี่
สองหนึ่ง
สามสองหนึ่งศูนย์อ้าวโอเค
แม่ง แม่ง ไงต่อวะ
เดี๋ยว
มัน
เราต้องรอดูก่อน
ตรงไหนมันจะเกิดพี่กูอยากรู้ว่าตรงไหนมันจะเกิด
รอดูก่อนรอดูก่อนอ่ะโอเคเกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวแป๊บนึงว่ามันต้องมีพิษภัยตรงแถวแถวภูเขานั่นแหละเชื่อไหม
ติดภัยตรงแถวภูเขาละ
แป๊บนึงนะ
ไหน
ไม่ก็ตรงนี้แหละเออตรงนี้ตรงนี้
มันจะมันจะเอา อาร์ บี ไม่ใช่พีอาร์
เอ้ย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 
บี นุก
อ้าวไลเวนเพนเอ้าทำไมมันวาร์ปมาที่นี่เลยอ่ะโอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
เอ้ยอย่าบอกว่าคนละเซิร์ฟอะ
มึงหยิบแผ่นแดงเหรอ
อยู่คนละเซิร์ฟ
เอาไม่ดิ
Quickly getting เดี๋ยวแป๊บนึงมันบอกให้เรา Quick getting the vehicle lead your way to โอไปที่ศูนย์อะไรอะอ๋อบริษัทเขา เอช คิว ก็ back up data drive for Mad City before the world wipe โอ้เดี๋ยวโอเคเข้าใจให้เราไปที่รถแล้วก็เราให้เราไปที่ไหนอ๋อนี่เป็นตัวนี่แล้วเหรอเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเอาไอ้เชี่ยเมืองพังแล้วโอเคแป๊บนึงนะ Quick getting your way to โอเคนี่มันมันบอกทางไว้อยู่นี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 ่มันให้เราไปที่อะไรศูนย์นั่นน่ะตอนนี้มึงอยู่คนละเซิร์ฟแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เจออะไรเจอก็อดซิลล่าเหรอ
โอ้ แผ่นดินไหวโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยโอ้มึงดูเมืองโอ้ลอยขึ้นเลย
ไปเลยเพื่อนไปไป
เกิดอะไรขึ้นวะ เดี๋ยวนะหลงทางแล้ว
อย่าบังกูไอ้พวกนรก
แป๊บนะ
โอ้โหอวสาน Mad City
อวสาน Mad City โอเคเจอแล้วนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไปไปเดี๋ยวเวลาครับผมให้เราไปที่ศูนย์นี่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 เดี๋ยวรอลิฟต์ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูเมืองก่อนนะเฮ้ยเอาหยิบโทรศัพท์ไปด้วยคือเราใช้แค่รถนะนี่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 โอ้โหดูดิภูเขาไฟครับผม
เราต้องรอลิฟต์ใช่ไหม
เฮ้ย Look around the bottle where the, the secret elevator โอเค Look อะไรไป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 มันให้เราวางมาที่นี่แล้วให้เราขึ้นไปใช่ไหมแบบโอเค Take underground factor ให้เราไปที่ชั้นใต้ดินแป๊บนึงนะโอ้ไม่ใช่มั้งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปที่ชั้นใต้ดินนะ Find the way to the shield
เอาเอาเอาฮาร์ดไดรฟ์มา
เฮ้ย
<laughs> เอาฮาร์ดไดรฟ์มาเอามาทำอะไร
ไม่รู้อะ ให้เราไปเอาอะไรอะที่เกี่ยวเก็บข้อมูลได้อะ
อ่าเออเอาโล่ออก
ป้าเนี่ย
เอา โล่ออกเอาโล่ออกไง
grab the hard drive
เอาเอาโล่ออกยังไงวะ เล่นยังไงเอาเอาโล่ออก
อ๋อ hard drive มาแล้ว โอเค ไปเด้อเด้อตื่นตื่นแต้วตื่นแต้ว อันนี้อยู่แถวไหนเนี่ย
ตอนนี้คืออยู่แถวลิฟต์
แป๊บนึงนะ
เอา
ไม่มีเวลามาก ให้เอายานพาหนะ แล้วก็ไปที่บังเกอร์ โอเคไป ให้เราไปที่บังเกอร์
บังเกอร์อยู่ตรงไหนวะ
บังเกอร์ไอ้ตรงเขานั่นไง ไป ไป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  ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรโอ้ยไอ้เชี่ยตู้คอนเทนเนอร์
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เชี่ยเคน
ล้มเหรอ
เคน เคนถล่ม โอ้โห ไป ไปที่บังเกอร์เร็วๆด่วนเลย นั่นเป็นที่ปลอดภัยสุดแล้ว ไหน
เอ้ยไอ้เหี้ยประชาชีพยาบาล
ไป bunker door open just in time โอเคลองเปิด โอเค ตอนนี้เปิดแล้ว ไป loading zone
ตอนนี้เปิด เหี้ยอะไรไม่ได้แล้วแม่งมีแต่คนบัง
ไป โอเค เรามาสู่ที่ที่ห้องปลอดภัยสุดแล้ว hard drive ก็คือเราเก็บข้อมูลนะ เพื่อให้ข้อมูลนั้น save save ไว้ได้นะ เป็นข้อมูลเก่าใน chapter หนึ่งนะนี่ chapter ที่กำลังจะหายไปละ อันนี้น่าจะเป็น chapter สองแล้วนะ เออ ดูดิ ดูเด่นคือตัวตัวเกมของตัวอย่างนะ เนี่ยเราก็ได้สัมผัสถึงถึงฟิสิกส์ของรถและของของเกมตรงนี้ เออ ได้เห็นอะไรทุกอย่างแล้ว เหมือนเป็นการ spoil ล่วงหน้านะ เอาเชี่ยไม่ มันมีบางคนเข้าไม่ได้
teleport
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อน โอ้โห ดูดู
กดตอนนี้ teleport จริง
ดูดิภูเขา นี่คือบรรยากาศของภูเขาไฟระเบิดนะ โอ้ภูเขาไฟปะทุแล้ว เป็นปะทุพิเศษด้วย
ตอนนี้ teleport power up แล้วตอนนี้ อุ้ย
เอ้ย กูไม่รู้ไอ้พวกนี้ทำไมถึงมันมันเข้าไม่ได้วะ
A few moments later.
บังเกอร์โค้ดไปตอนนี้ปิดแล้ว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 
มึงไม่ต้องบังแล้วรีบวิ่ง
ป่าบังเกอร์ปิดแล้วนะ
อย่า อย่า วาร์ปแหลก
ปะ อัปโหลดฮาร์ดไดรฟ์คอนโซลให้เราไปอัปโหลดฮาร์ดไดรฟ์โอเค
เฮ้ย เฮ้ย อีสตีม
It's working teleport is power โอเค ไปให้เราไปที่ teleport ไป
ไอ้อ่ะ อ๋อกูมาถึง
ไปได้เวลาได้เวลาแล้ว
กู teleport มานะกูมีมันบอกว่า chapter สอง loading chapter สอง
ได้เวลา ได้เวลาวาร์ปไปยัง
loading มีแถบโหลดด้วย
แป๊บนะ เรื่องไปไม่ตรงกันเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไม่ตรงกันขอปิดหูฟังก่อนนะเดี๋ยวค่อยมา
อ่ะมึงปิดเลยมึงปิดเลย
บอกผลสรุป โอเคนี่ขอปิดฟังกูก่อนนะโอเค Teleport is working power up โอเคกำลังรอพลังงานอยู่ พลังงาน power up กำลัง ทางถูกนี่แหละ ไหนเป็นไงครับ บางคนมันยัง เอ เอฟ เค เลยยังไม่รู้ตัวเลยว่ามันเกิดอะไรอีเวนต์ขึ้น เดี๋ยว ให้รอก่อนใช่ไหม It's working จงเปิดซะ อ่ะ เป็นไง เป็นไงครับ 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 Time is run out ให้วิ่งไปที่ teleport โอเค ไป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  ก่อนที่มันจะสาย ไป เฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วยามตู้ช็อคด้วย โอเค ให้เราบังบังตาไว้ โอเค ไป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 ให้เรา warp ไปที่นั่นเลย warp ไปเลย เย้ ป่าตอนนี้เป็นไงครับ Sim the field the past ให้เรามาที่อดีต นี่คืออดีตเหรอ หรือว่าอะไร we we must be paid where the world have been โอ้ป่ะ chapter สอง loading เฮ้ย สภาพ จริงๆ นี่แค่ไหนวะเนี่ย ป่ะเรารอ chapter สอง loading ก่อน โอเค นี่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 เนี่ย มันรอโหลดอยู่ นี่คือรอนะ เฮ้ย อลังการเหมือนกันนะเนี่ย มีมี secret ด้วย อะไรวะเนี่ย อ่านหน่อยดิ Need some cootie milk ต้องการนมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เออ ไม่รู้นะ มันคือนมอะไร โห คือสถานที่ที่ที่เมืองนั้น โห ดูดิ โอ้โห ดูดิ แม่งหายไปเลยอ่ะ เมืองอ่ะ หายไปเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเรา เราจะถูกย้ายไปยังจักรวาลอื่นหรือเปล่านะ คือแบบโลกนี้ ไอ้โลกของปีศาจเอ้า upload fail เรียบร้อย เอ้ย How do you get here เราเรียบร้อย โอ้ do you think คิดว่าจะหนีไปง่ายๆอย่างนี้เหรอ ฉันจะทำการลบ Mad City เอาลบทุกอย่าง แล้วก็ไม่รักษาในเวลาแห่งนี้ด้วย อ้าว ไอตัวการแห่งนี้ครับผมที่ทำให้เมือง Mad City ครับผมมันทำให้ล่มจมนะ พวกเราหมดเวลาแล้ว อ่ะเอ้ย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  ไปลาก่อน อื้อหือเชี่ย อ้าย what the fuck เชี่ยเอ้ย เป็นไงครับ terminal เหรอ แล้วเรากดไปที่นี่ กดปิดหรือเปล่า ไม่รู้อะ เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย คือไอ้ปีศาจนั้นมันบอกว่ามันจะลบ Mad City ออกแล้วใช่ไหมคือมันมันลบออกจริงๆนะคือไอ้โลกที่ที่มันทำลายอ่ะเออมันเอาออกไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าที่เรา warp ไปอ่ะเราจะไป warp อยู่ที่ไอ้นี่หรือเปล่านะ ไปยังอีกจักรวาลหนึ่งอ่ะจักรวาลที่แบบไม่มีไอ้ปีศาจตรงนั้นอ่ะ เออ terminal เหรอ มันให้เราให้รอใช่ไหมอ่าเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เฮ้ย
โหภูวันนี้ยังอยู่ที่หน้า terminal อยู่ใช่ไหม
มึงต้องออกแล้วเข้าใหม่แล้วเพราะว่า chapter สองมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน ไลเวนเพส นี่ แบนฟอร์มมาทู yes ปะ ปะ ดีฟเกมดีฟเกม รีจอยรีจอย อีเวนต์ เวนเอ็น ภูภูภูแน่ภูแน่ใจใช่ไหมว่าอีเวนต์จบแล้ว
จบแล้ว มันอยู่หน้า terminal เนาะไม่
เขาบอก กด เอฟเก้า
ใช่ใช่กูกู
คืออะไร
เอฟ เก้าคืออะไรไม่รู้
ไม่ ไม่รู้ไม่รู้ในเซิร์ฟมันบอก ปะ
อันนี้
เดี๋ยวเราไปที่ Mad City
อ๋อ develop develop กำลังกำลังไอ้นี่อยู่
Mad City Chapter สอง ไป